ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ช่วยกันโบกมือโบกไม้หน่อยนะ ชูมือขึ้นมาสูงๆแล้วโบกไปด้วยกันเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ ย้อนเป็นบุญของอ้ายนั่นเนาะที่เขาพบพ้อได้อยู่ร่วมกัน บุญจะสร้างจะแล้วนั้นนำพาให้อ้าย
ได้อยู่มาจนฮอดมื้อนี้เมื่อสองเฮานี้เป็นไผ
มีสู้นะ
สิบ่เสื่อมคลายจากใจของน้อง หากมื้อหนึ่ง
ช่วยกันร้องหน่อยจ้ะ
สองเฮาต้องจากกัน
แม้สิเป็นแค่ความฝัน อ้ายก็ยังรักมันบ่ไหว สิฮักเจ้าฮักเจ้าบ่เสื่อมคลาย ดูแลด้วยหัวใจของอ้ายคนนี้
น้องกับเขาสิเป็นคนฮักที่ดีบ่ให้มีหยังมาทำลาย
สิดูแลฮักเฮาจนกว่าเฮาสิเบิดลมหายใจ
บ่ว่าสิเป็นย้อนหยังที่เฮ็ดให้เฮาบ่เปลี่ยนใจก็สิขอฮักกันไป
ทำไมจ๊ะ
ว่าสิฮอดมื่อตายจากกัน
โอ้สุดยอด นี่ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ปกติน้องเพชรขึ้นเวทีเนี่ยเพลงนี้ก็จะร้องคนเดียวใช่ไหมแล้วก็เปิดซาวด์แทร็กเอา วันนี้มีตัวเป็นๆนะมายืนข้างๆแล้ว
เป็นคนเป็นคน
ตัวจริงตัวจริงตัวจริงมายืนอยู่ข้างๆแล้ว อุ้ยดูน้องสิ น้องยังโบกมือให้เลยอะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ
หากมื้อหนึ่งสองเฮาต้องจากกัน
แม้สิเป็นแค่ความฝัน อ้ายก็ยังรักมันบ่ไหว ช่วยกันจ้ะ เจ้าบ่เสื่อมคลายดูแลด้วยหัวใจของอ้ายคนนี้
น้องกับเขาสิเป็นคนฮักที่ดีบ่ให้มีหยังมาทำลาย
สิดูแลฮักเขาจนกว่าเฮาสิเบิดลมหายใจ บ่ว่าสิเป็นย้อนหยัง
ที่ขอบ่เปลี่ยนใจก็สิขอ
หา กัน ไป กว่าสิฮอดมื่อตาย
จากกัน
ตายจากอะไรจ๊ะ สุดยอด รอบสุดท้ายนะครับช่วยกันโบกไม้โบกมือให้หน่อยนะให้กำลังใจกันหน่อยเร็วเดี๋ยวพบกับพี่ๆศิลปินท่านต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่มาร่วมบุญด้วยกัน
สิฮักไปฮักไปบ่เสื่อมคลายดูแลในหัวใจของน้องคนนี้
อายก็